ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราคงได้ยินกันหนาหูเลยนะครับเรื่องสายชาร์จดูดข้อมูลเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผมมีข่าวล่าสุดมาอัปเดตเพิ่มเติมอยู่ตอนท้ายคลิปดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงครับที่สายชาร์จที่ดูธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ยจะสามารถเข้ามาล้วงข้อมูลได้แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้เนี่ยเท่าที่ปรากฏให้เห็นนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเรายกตัวอย่างสายที่มีขายในตลาดนะครับอย่าง OMG Cable นะครับที่ภายในเนี่ยมีชิปประมวลนะครับแล้วก็สามารถติดต่อผ่าน Wi-Fi ได้แต่ว่าสายนี้เนี่ยไม่ใช่ของใหม่ครับมีมาอย่างน้อยเนี่ยก็3ปีแล้วแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งสายเคเบิลแบบนี้นะครับเมื่อเสียบแล้วเนี่ยสามารถดักจับการป้อนข้อมูลรวมถึงสามารถแทรกสคริปต์เข้าไปรันในอุปกรณ์ได้นะครับรวมถึงสามารถควบคุมอุปกรณ์แฮกระยะไกลนะครับผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้เข้าถึงข้อมูลบางอย่างในเครื่องได้นั่นเองครับแต่ใช่ครับมันเข้าถึงได้ผ่าน Wi-Fi เนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่แฮกเนี่ยก็จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้เป้าหมายในระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่การจู่โจมแบบข้ามเมืองข้ามจังหวัดหรือว่าข้ามประเทศนะครับแต่เป็นลักษณะของคนใกล้ตัวมาล้วงข้อมูลเรามากกว่าครับรวมถึงถ้าเกิดมีการเก็บข้อมูลนะครับเช่นการพิมพ์คีย์บอร์ดหรือว่าข้อมูลที่ดักได้ในสายเนี่ยก็จะต้องมีการเก็บสายกลับไปนะครับการแฮกลักษณะนี้นะครับจึงต้องมีการวางแผนเข้าถึงตัวเป้าหมายนะครับแล้วก็การสลัดทิ้งจากเป้าหมายเมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับและมันจะต้องมีลูกล่อลูกชนนะครับในการทำให้คนที่เสียบเข้าไปเนี่ยกดตกลงอนุญาตต่างๆรวมถึงมีการลงแอปพิเศษนะครับเพื่อเข้าถึงข้อมูลได้ลึกขึ้นด้วยครับเราก็บอกชัดๆไม่ได้นะครับว่าใน Dark Web เนี่ยที่มีการขายเครื่องมือสำหรับการแฮกระดับสูงอาจจะมีเครื่องมือที่ประสิทธิภาพสูงกว่านี้ดีกว่านี้ฉลาดกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างสาย OMG Cable เนี่ยก็มีราคาเริ่มต้นราวๆ 4,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับถือว่าไม่ถูกเลยและถ้าเกิดเครื่องมือที่ระดับสูงกว่านี้เนี่ยก็จะยิ่งมีราคาที่แพงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เครื่องมือที่แฮกแบบหว่านแหทั่วไปนะครับแต่เป็นเครื่องมือที่เจาะจงเป้าหมายซึ่งการทำเว็บปลอมการลงลิงก์สแปมนะครับหลอกคนล็อกอินเพื่อเก็บข้อมูลเนี่ยยังใช้เงินลงทุนต่ำกว่านะครับแล้วก็เหวี่ยงแหถึงคนได้จำนวนมากกว่านั่นเองสายแบบนี้เนี่ยเป็นจริงได้ยังไงนะครับก็เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเลยครับเราสามารถยัดเอาชิปยัดเอาวงจรไฟฟ้าเล็กๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนประกอบของสายได้เช่นไว้ในหัวของสายเป็นต้นนะครับซึ่งเรื่องที่ชิปอยู่ในสายเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าอย่างสาย Lightning ของ Apple เนี่ยทุกเส้นเลยนะครับก็จะมีชิปเล็กๆนะครับเพื่อควบคุมการใช้งานอยู่ในสายอยู่แล้วแล้วการที่ชิปประมวลผลเนี่ยชิปความจำไปจนถึงชิปการเชื่อมต่อไร้สายอยู่ในสายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นั่นเองครับทีนี้มันจะเสียบสายแล้วข้อมูลโดนดูดบัญชีธนาคารโดนแฮ็กเลยหรือเปล่านะครับมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับเพราะว่าผู้ผลิตอุปกรณ์อย่าง Apple หรือว่าค่ายมือถือต่างๆเนี่ยก็มีการอัปเกรดระบบความปลอดภัยอยู่เสมอๆนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีกรณีที่เรียกว่า juice jacking นะครับที่มีสาย USB เข้ากับมือถือแล้วเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลในมือถือได้ทันทีเลยนะครับสามารถดูดรูปในเครื่องออกไปได้ผู้ผลิตเนี่ยก็จึงมีระบบรักษาความปลอดภัยที่รัดกุมมากขึ้นในปัจจุบันครับจะสังเกตว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราเสียบสาย USB ระหว่างโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์นะครับโทรศัพท์เนี่ยก็จะถามเสมอนะครับว่าต้องการให้อุปกรณ์ที่เสียบเนี่ยเข้าถึงข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์ได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดเราต้องการแค่เสียบสายชาร์จไม่ได้ต้องการจะโอนรูปหรือว่าโอนข้อมูลเนี่ยก็ตั้งสติดีๆแล้วก็กด no หรือว่า not allow ทุกครั้งนะครับและเรื่องนี้จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับว่าถ้าเกิดไปเสียบสายที่ไหนแล้วเนี่ยโทรศัพท์ขึ้นถามว่าต้องการโอนข้อมูลหรือเปล่าให้เรากด no เสมอนะครับทางที่ดีเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเสียบสายชาร์จในจุดนั้นต่อเพราะว่ามันแปลกๆแล้วครับในการถามว่าต้องการเข้าถึงข้อมูลในเครื่องของเรานั่นเองแต่กรณีที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยไม่ใช่ juice jacking นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการใช้อุปกรณ์ไฮเทคเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีข้อคิดประจำใจไว้นะครับสิ่งที่ท่องไว้เสมอเนี่ยผมให้ไว้6ข้อแล้วกันข้อแรกนะครับเราอย่าเสียบสายชาร์จมั่วๆครับควรใช้สายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ของตัวเองเพื่อความปลอดภัยครับข้อที่2นะครับถ้าเกิดเครื่องเนี่ยขึ้นขออนุญาตอะไรโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะครับไม่รู้ว่าขอไปทำไมเนี่ยก็ให้เรากด no หรือว่า not allow เสมอนะครับและปลดเครื่องออกจากอุปกรณ์ที่น่าสงสัยนั้นครับข้อที่3นะครับอย่าเห็นแก่ Wi-Fi ฟรีครับที่ไม่รู้ที่มาเกินไปนะครับใช้เน็ตมือถือหรือว่าเน็ตบ้านตัวเองเนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับข้อที่4นะครับอย่าติดตั้งแอปนอก store ครับอย่าคิดติดตั้งแอปแปลกๆนะครับเช่นแอปที่มาจากเว็บโป้หรือว่าแอปดูหนังโป๊นั่นเองครับข้อ5นะครับระวังการให้ข้อมูลส่วนตัวห้ามให้รหัสผ่านรหัสพินแก่ใครเด็ดขาดนะครับและสุดท้ายนะครับข้อ6นะครับตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจออยู่เสมอนะครับเผื่อใครบางคนเนี่ยไม่อยากตั้งนะครับ ก็หวังว่านะครับ6ข้อนี้นะครับจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์มือถือต่างๆได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับแพมไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเทคโนโลยีอะไรที่ advance ขึ้นในการแฮ็กข้อมูลอีกนะครับแต่ว่า 6 ข้อนี้แพนว่าเป็นพื้นฐานที่ดีที่ถ้าเกิดคุณทำเป็นประจำเนี่ยมันก็ช่วยให้คุณปลอดภัยขึ้นนั่นเองครับ อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับก็เป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้จริงๆนะครับว่าถึงสายชาร์จแฮกข้อมูลจะมีจริงแต่ก็เป็นการโจมตีแบบเจาะจงตัวบุคคลนะครับไม่สามารถเวียงแหโจมตีสุ่มๆได้ข่าวล่าสุดที่ออกมาวันนี้นะครับคือพบว่าเครื่องผู้เสียหายเนี่ยมีการลงแอปหาคู่ปลอมนะครับที่ติดตั้งจากนอก store โดยมีข้อความเชิญชวนผ่านไลน์นะครับซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยเข้าถึงโทรศัพท์แล้วก็โอนเงินออกไปได้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ